สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กันทยาจะพามาเฮ็ดปลาร้าเนาะ มาเบิ่งขั้นตอนการคั่วปลาเลยพี่น้อง อันนี้ได้ปลาหลายอยู่พี่น้อง อันนี้แบบคั่วแล้วพี่น้อง แบบบ่ทันได้คั่วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาคั่วปลากันเบิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวทาแล้ว ทาแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ปลาที่เฮาคั่วแล้ว เฮาก็เหลือแต่ว่าเฮามาล้างทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คั่วแล้วแล้วพี่น้อง มาล้างกันเลยพี่น้อง ล้างหลายๆ น้ำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะ แค่น้ำแรกมันก็ดำเนาะพี่น้อง ถ้าล้างจักสามน้ำนี่กำลังดี ถ้าเกินกว่านั้นก็นัวหายเบิดพี่น้อง ต้องเก็บความนัวมันไว้เนี่ย อันนี้สิเฮ็ดปลาร้าแบบปลาร้าน้อยเนาะ ปลาร้าใส่ข้าวคั่ว แบบปลาร้ากินเร็ว เฮ็ดแบบโบราณเฮาพี่น้อง เดี๋ยวมาถาเบิ่งกันเลย ล้างจักสองสามน้ำพี่น้อง อันนี้น้ำสุดท้ายแล้วพี่น้อง เบิ่ง ใสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะล้างตัวปลาออกมาให้เบิ่งกันเลยพี่น้อง สามน้ำ นี่พี่น้อง ล้างแล้ว ล้างเสร็จแล้วนี่ ขาวสะอาดพี่น้อง เดี๋ยวมาเข้าให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเข้าเกลือเลยพี่น้อง เข้าเกลือหมักไว้คืนนึง แล้วก็มาคั่วเข้าใส่ มาเบิ่งขั้นตอนกันเลยจ้าพี่น้อง เอาเกลือใส่เลยพี่น้อง เฮาก็กะเอา กะเบิ่งความนัวความแซ่บมัน เฮาเฮ็ดเอง แต่เฮ็ดกินประจำแล้วจะฮู้พี่น้อง เฮ็ดใส่ขนาดใดมันจั่งจะนัวเนาะพี่น้องเนาะ ปลาร้าน้อยจะกินเร็วแน่ แล้วมาซาวใส่โหลกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการใส่แล้วเลยพี่น้อง นี่แล้วแล้วพี่น้อง ใส่เกลือไว้คืนหนึ่ง มื้ออื่นเดี๋ยวคั่วข้าวใส่พี่น้อง ได้ไหหนึ่ง พี่น้อง เมื่อวานเฮาก็หมักเกลือได้คืนหนึ่งแล้วเนาะ นี่อันนี้หมักไว้เมื่อวานพี่น้อง แต่อันนี้หมักไว้หลายมื้อแล้ว มันหาได้มาทีละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผสมเฮาก็จะมี ฮำคั่วเนาะพี่ และอันนี้ก็เป็นข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ปั่นแล้วเรียบร้อย โตแข็งกะดอแกแดอยู่พี่น้อง โตแข็งกะดอแกแดอยู่เนาะ โตแข็ง อันนี้หมักได้คืนหนึ่งได้เกลือ เฮาบ่เอาหลาย เพราะว่าถ้าแม่นเฮาหมักโดน มันก็จะเค็ม สิเค็มโดน อันนี้เฮาอยากกินเร็วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาหมักแบบกินเร็วๆ ฮำอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ที่คั่วแล้ว ใส่จัก 2 ทัพพีเนาะพี่น้อง 2 ทัพพีเด้อ อันนี้สิเฮ็ดเป็นปลาร้าปลาน้อยพี่น้อง อันนี้เป็นกระบวย กระบวยน้อยๆ พี่น้อง หนึ่งกระบวยละ สองกระบวย สาม สี่ ห้า พี่น้อง เพราะมันจะได้ออกส้มๆ เนาะ อันนี้สิเฮ็ดเป็นปลาร้าน้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าพ่อบ้านบอกว่าอยากกินปลาร้าน้อย ปลาร้าน้อยนี่เฮ็ดกินเร็วพี่น้อง ว่าหั่นละสี่แล้วเนาะ ถ้าแม่นมันบ่หอม เฮาก็เติมใหม่อีกสักสองกระบวยพี่น้อง พอให้มันได้เป็นหกกระบวย มันจะได้หอมๆ เนาะ มันเป็นปลาร้าน้อยกินเร็วพี่น้อง เอาไว้กินเร็วๆ เพราะว่ากันทยาก็เฮ็ดแต่ปลาร้าเด้พี่น้อง พ่อบ้านเขาหาปลามา เฮาก็เฮ็ดแต่ปลาร้าเนาะ เห็นบ่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้สี่ สี่แล้วนะนี่ ข้าวคั่วสี่ ห้ามอ่อนสอง หอมพี่น้อง หอม หอม คนให้เข้าจักหน่อยก่อน เค็ม เมื่อวานใส่เกลือไป หมักไว้คืนหนึ่งพี่น้อง แล้วเราก็มาคนเลย พอคนแล้วมันสิเป็นปลาร้าน้อยพี่น้อง พร้อมกิน แต่ว่ามันหอมก็ได้กินแล้ว เราลองเอาออกมาซิมเบิ่งพี่น้อง ถ้าปลาร้าน้อยมันจะเน้นข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง สีเขาก็สิออกอันนี้เนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ฉีก เอามาฉีกกินกับพริกสดได้ดอกพี่น้อง เนื้อปลา โตปลาเขาก็สิแข็งกระดอแกแด เดี๋ยวกันทยาก็สิพาเอาใส่โหลเลยพี่น้อง มาเบิ่งเลย เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดอีกสองโหลนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นปลาร้าปลาตองเนาะพี่น้อง จะมีปลาตอง ปลาขาว อันนี้มันหมักไว้โดนแล้วพี่น้อง 2 เดือนแล้วมั้งนี่ เห็นบ่ โตมันสิแข็งกระดอแกแด นี่พี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ โตแข็งมากเลย แต่เดี๋ยวนี้ อันนี้สิเป็นหมักปลาร้าธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้ต้ม ก็สิห้ามหลายแน่พี่น้อง สอง สาม สี่ อันนี้ใส่ข้าวคั่วหน่อยเดียวพี่น้อง หนึ่ง สอง อันนี้สองเนาะ เฮาก็เบิ่งปลานั่นล่ะพี่น้อง แต่ถ้าห้ำหลายนี่มันแซ่บเด้พี่น้อง ห้ำอ่อนมันเฮ็ดให้นัว อันนี้จะเป็นปลาร้าตำส้มก็ได้ จะต้มก็ได้พี่น้อง แต่ส่วนใหญ่มันเป็นปลาร้า มันบ่แม่นปลาร้าเน่าเนาะ มันตำส้มบ่แซ่บ มันต้องปลาร้าเน่า จั่งตำส้มแซ่บ เฮ็ดไว้หลายๆ หลายๆ กระปุกพี่น้อง อยากกินกระปุกใดก็เลือกออกมา อันใดแซ่บก็เอาออกมากิน ยังอีกโหลหนึ่งพี่น้อง โหลหนึ่งอันนี้เป็นปลาร้าเน่า เดี๋ยวโหลนี่ใส่โหลก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นปลาร้าเน่าพี่น้อง แซ่บ หอม โอ้ ปลาร้าเน่านี่มันหอมอีหลีเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันหอมอีหลีเด้ นะ หอมอีหลี อันนี้เป็นปลาร้าเน่านี่ ปลามันเน่าพี่น้อง ปลาเน่าต้องใส่ห้ำ อันนี้สุดท้ายแล้วพี่น้อง ห้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ห้า ใส่ข้าวคั่วนำ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ล่ะ นี่มันจะแซ่บพี่น้อง ขนาดเน่าเด้ มันพอเกลือพี่น้อง นี่เฮ็ดเป็นปลาร้าต้ม ปลาร้าตำส้มก็ได้ ปลาร้าต้มมันก็นัวพี่น้อง เวลาตักใส่ก็ตักใส่ทั้งน้ำมันนำ น้ำปลาร้ามันจะได้นัว อันนี้กันทยาบ่ได้เอาหัวออกเลยเด้ มันเน่า มันเฮ็ดยากเนาะ พุ้นน่ะ หัวปลา นี่มีปลากดนำเด้พี่น้อง ปลากด มือก็เจ็บบ่ โอ้ พี่น้อง นี่ก็เป็นปลาร้าบ้านๆ เฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะ สูตรกันทยาพาทัวร์พี่น้อง กันทยากะบ่มีอิหยังหลาย เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮา เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ยาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันทยาแหน่เด้อจ้า กันทยาก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเยี่ยมชมกันทยาเด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันทยาเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง